ท่านผู้ชมคะผู้ประกอบการภาคธุรกิจนะคะที่ต้องการมุ่งสู่ carbon neutrality รวมถึงผู้ส่งออกนะคะจะต้องการใช้ไฟฟ้าสีเขียวซึ่งตอนนี้ประเทศไทยมีไฟฟ้าสีเขียวเปิดขายแล้วค่ะ Utility Green Tariff หรือว่า UGT1 ถ้าผู้ประกอบการต้องการใช้ UGT1 ต้องทำอย่างไร วันนี้มาคุยกับรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รองประดิษฐ์คะ UGT1 ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขายตอนนี้เนี่ยผลิตมาจากอะไรคะ
เป็นการผลิตไฟฟ้าจากดั้งเดิมนะครับจากพลังงานสะอาดจากพลังงานน้ำจากเขื่อนทั้ง7เขื่อนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ถ้าผู้ประกอบการภาคธุรกิจอุตสาหกรรมที่ต้องการจะใช้ไฟฟ้าสีเขียว UGT1 เนี่ยกับ PEA ต้องทำยังไงคะ
ง่ายๆเลยครับณตอนนี้เนี่ยเราเปิดให้สมัครนะครับแล้วก็ลงทะเบียนไว้นะครับซึ่งสามารถที่จะสมัครและลงทะเบียนใน www.ugt.pea.co.th นะครับหรือเข้าที่ www ของ pea.co.th ไปดูโลโก้ของ UGT ครับกดเข้าไปก็จะสามารถที่จะสมัครตรงนั้นได้นะครับซึ่งหมดเขตถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปีนี้นะครับอันนี้เฉพาะลูกค้าของ PEA ครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดใช้ไฟของการไฟฟ้านครหลวงนะครับก็ต้องไปลงทะเบียนของการไฟฟ้านครหลวงครับ
มีผู้ที่สนใจเข้ามาลงทะเบียนมากน้อยแค่ไหนคะ
ของไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็มีทั้งหมด 18 รายนะครับซึ่ง 18 รายเนี่ยจริงๆเนี่ยก็มีหลายจุดซื้อขายนะครับเพราะว่าบางรายเนี่ยก็มีสถานประกอบการอยู่ในหลายๆจังหวัดในหลายพื้นที่นะครับ
จำนวนมากน้อยแค่ไหนคะที่จองเข้ามาแล้ว
300 ล้านหน่วยครับที่สมัครเข้ามานะครับ
คือเรียกว่าถ้าใครต้องการจะใช้ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจเนี่ยต้องเข้ามาลงทะเบียนจอง
ใช่ครับลงทะเบียนจองไว้ก่อนนะครับเขาสามารถที่จะใช้ได้ในรอบเดือนของเดือนเมษาของปีนี้ครับ
ลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วก็ไฟเนี่ยพร้อมจะส่งตรงไฟฟ้าสีเขียวไปยังผู้ประกอบการเนี่ยคือเดือนเมษายนนั่นเอง
ครับ ใช่ครับ
ตัวอัตราค่าความเขียว
ครับ
เป็นยังไงคะ
อัตราค่าบริการอันนี้นะครับเวลาที่เขาจะจ่ายก็จะจ่ายอยู่2อย่างนะครับก็คือเนื้อพลังงานนะครับเนื้อพลังงานก็คือค่าไฟที่ท่านซื้อปกติเนี่ยท่านก็จ่ายในเรทอัตรานั้นยกตัวอย่างนะครับก็คือค่าไฟปัจจุบันนะครับที่ 4.15 บาทต่อหน่วยนะฮะ มีค่าพรีเมียมนะครับในการบริหารจัดการของ UGT 1เนี่ยก็ 5.94 สตางค์ครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเสียค่าไฟอยู่2ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกก็คืออัตราค่าไฟปกตินะครับ 4.15 บาทต่อหน่วยแล้วก็เสียค่าพรีเมียมของอัตรา UGT 1 5.94 สตางค์ต่อหน่วยครับ
ประมาณ6สตางค์ต่อหน่วย
ครับ
นะคะเอ๊ะแบบนี้ถ้าเกิดผู้ที่แบบเป็นประชาชนทั่วไปเป็นครัวเรือนทั้งหลายเนี่ยไม่ได้มาลงทะเบียนกับ
ครับ
UGT ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจตรงนี้ก็คือใช้ไฟในอัตราปกติ
ใช่ครับใช่ครับไม่เกี่ยวกันคนที่จะลงทะเบียนนะครับก็เป็นลูกค้ากลุ่ม 3 4 5 คือลูกค้าขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่แล้วก็ลูกค้าธุรกิจเฉพาะราย
ถ้ามองแล้วประโยชน์ของ UGT1 เนี่ยคืออะไร
UGT 1เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเหมาะสมกับผู้ประกอบการนะครับที่มีนโยบายในเรื่องของการที่จะเข้าสู่ carbon neutrality หรือ Net Zero นะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของบริษัทขณะเดียวกันเนี่ยผู้ประกอบการบางรายที่จะต้องส่งสินค้าไปในต่างประเทศนะครับที่จะต้องมีมาตรการในเรื่องของยกตัวอย่างเช่น4แบบอะไรพวกนี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็จะมีมาตรการที่กำหนดในเรื่องของการที่ผลิตสินค้านะครับที่จะไปส่งจำหน่ายเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะต้องใช้พลังงานสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยก็จะต้องการ UGT 1
คือณวันนี้ณวันที่ลงทะเบียนถึง 28 กุมภาพันธ์นี่ก็คือย้ำว่าเป็น UGT1
ครับ UGT 1ก่อน
ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยก็จะได้รับกระแสไฟฟ้าพลังงานสีเขียวเนี่ยประมาณเดือนเมษายนนั่นเอง
ใช่ ใช่ครับ
ผู้ประกอบการภาคธุรกิจที่เขาจองซื้อ UGT1 แล้วเนี่ยนอกจากได้ไฟฟ้าสีเขียว จะมีอะไรรับรองให้เขาได้บ้างว่าเขาใช้จริงๆนะ
เวลาที่ซื้อไฟนะครับก็คือซื้อไฟแน่นอนก็ใช้พลังงานไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือได้ใบ cer ครับใบ cer REC นะครับจาก I-REC นะครับซึ่งทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในฐานะที่เป็นผู้ออกใบอนุญาตก็จะกำกับเรื่องนี้มาควบคู่กันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะได้ใบรับรองใบ REC ใบ cer นะครับ
ค่ะก็คือได้ใบรับรองตัว Lex นั่นเองที่จะแนบไปด้วยว่าในแต่ละเดือนนะคุณซื้อไฟฟ้าสีเขียวเท่าไหร่ในการผลิตสินค้าของคุณเองนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับแต่จริงๆเนี่ยมันก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งครับอย่างเช่น Data Center เขาต้องการรู้เลยว่าอันนี้ซื้อมาจากใครแล้วผลิตจากเชื้อเพลิงชนิดไหนอย่างเช่น solar wind UGT 2เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2พอร์ตนะครับก็คือพอร์ตที่เป็นโซล่ากับ wind นะครับจะแบ่งเป็น2กลุ่มเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เป็น Data Center เนี่ยนะครับก็จะชอบ UGT 2 มากกว่า